ริชาร์ด คีย์ กูรูฟุตบอลช่อง Bein Sports พบพิรุธจากความล่าช้าในการซื้อหุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์จิม แร็ตคลิฟฟ์พร้อมตั้งข้อกังขาดีลอาจไม่เกิดขึ้นจริง ตระกูลเกลเซอร์ประกาศพร้อมขายปีศาจแดงตั้งแต่พฤศจิกายนปีก่อนและมหากาพย์ใกล้ได้ข้อยุติ โดยสื่อพร้อมใจรายงานแร็ตคลิฟฟ์เตรียมจ่าย หนึ่งจุดสี่ พันล้านปอนด์ซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมเข้ามาดูแลด้านฟุตบอล อย่างไรก็ตาม รายละเอียดในขั้นสุดท้ายทำให้ดีลต้อง delay ออกไป จนทำให้มีโอกาสที่การซื้อหุ้นของแร็ตคลิฟฟ์จะเกิดขึ้นไม่ทันตลาดเดือนมกราคม เดลี่เมลเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่าแร็ตคลิฟฟ์ผู้ถูกขนานนามเป็นหนึ่งในชาวอังกฤษที่มีทรัพย์สินมากสุดในโลก ทำการกู้เงินจากธนาคารสหรัฐเพื่อเข้ามาลงทุนกับยูไนเต็ด มีเหตุผลอะไรที่การเทคโอเวอร์ของเซอร์จิมต้องล่าช้า และเราแน่ใจหรือว่าดีลจะเกิดขึ้นจริง คีย์แสดงทัศนะลงบล็อกส่วนตัวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อีกหนึ่งคำถามคือ เซอร์จิมคิดจริงหรือว่าแฟนบอลยูไนเต็ดจะทนได้กับการที่ตระกูลเกลเซอร์ยังครอบครองสโมสรต่อ เมื่อวันอาทิตย์ผมยิ่งแปลกใจขึ้นไปอีก เพราะอ่านเจอว่าเซอร์จิมกำลังกู้เงินธนาคารเพื่อทำให้ดีลเกิดขึ้น สุดยอดไปเลย แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ